เกี่ยวความรักยังไงล่ะคะ ความรักในหลวงค่ะ ที่เรามาทำวันนี้ทำด้วยใจค่ะ เรา เห็นแล้วแบบตื้นตันนะคะ รู้สึกได้เลยว่าเขามาด้วยใจกันจริง ๆ คนเป็นร้อยเป็นพันที่มาที่นี่ แม้ว่าจะร้อนแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนเขาก็มาค่ะ
เหมือนว่าใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบ
พูดถึงแค่ความรักใช่ มันมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าพูดถึงความรักนี่มัน เป็นสิ่งที่ เหมือนจะเล็กแต่ความจริงมันไม่เล็ก ใช่ มันกว้างมากแล้วมันก็ใหญ่มากด้วย
รัก รักครอบครัว ก็ไม่อยากให้พ่อแม่จากไปหรือว่าใครก็ตามค่ะ
ความรักเหรอคะ ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับคนทั่วไป คนทั่วไปต้องมีความรักอยู่แล้วค่ะ เช่น เรารักในหลวง รักแฟน รักพ่อแม่ แล้วก็รักของหนูอะค่ะ มันก็อาจจะแบบว่ารักคือการแบ่งปันนะคะ
ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอว่ารักคืออะไร
จากโรงเรียนวัดปานประสิทธารามอะค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มของเด็กที่เป็นลูกเสือเนตรนารีพามาเพื่อทำจิตอาสานะคะ เพื่อพ่อหลวง เรารักที่จะทำเพื่อคนอื่น แล้วก็ทำเพื่อ พระองค์ท่านด้วย อันนี้คือความรักในรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถแสดงออกได้ในวันนี้
จะถ้าถามว่าเกี่ยวกับวิชาอะไรคงคงมองว่าเป็นวิชาสังคม นะครับ <coughs> แล้วถามว่าเด็ก จะได้เรียนรู้อะไรจากตรงนี้บ้างนะครับ ผมจะบอกเด็กว่าที่เราทำวันเนี้ยมันเป็นแค่เพียงสิ่งเล็กๆ ซึ่งเปรียบเทียบไม่ได้กับที่พระองค์ท่านทำมาตลอด นะครับ ตั้งแต่ท่านเริ่มได้มาเป็น ครองราชย์จนถึงวินาทีสุดท้ายท่านไม่เคยหยุดที่จะทรงงาน ครับเจ็ดสิบปี เรามาทำในวันนี้ <coughs> อาจจะเหนื่อยสำหรับเรา ให้มองว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเรา อย่ามองว่าเป็นเรื่องที่ทำไมเราต้องมาเหนื่อยตรงนี้ ให้มองว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ เป็นเรื่องความเหนื่อยที่ได้บุญ ความเหนื่อยที่ได้ความสุขกลับมา ได้รอยยิ้มของคนที่ได้รับของจากเราที่เราได้ช่วยครับ
เห็นเห็นพระองค์ท่านปรับปรับปรุงเรื่องน้ำ ฝนเทียมอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวความรักยังไงล่ะคะ ความรักในหลวงค่ะ ที่เรามาทำวันนี้ทำด้วยใจค่ะ เรา เห็นแล้วแบบตื้นตันนะคะ รู้สึกได้เลยว่าเขามาด้วยใจกันจริง ๆ คนเป็นร้อยเป็นพันที่มาที่นี่ แม้ว่าจะร้อนแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนเขาก็มาค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของความรักอะความจริงมันก็มีอยู่ในทุกวิชาค่ะ วิทยาศาสตร์เองก็ยังพูดถึงความรักเหมือนกัน แต่เขาถ้าพูดในถึงในเชิงวิทยาศาสตร์มันจะเป็นการหลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่งออกมาเมื่อเรามีความรักใช่ไหมคะใช่ทีนี้เวลาที่เรามาทำอะไรแบบเนี้ย มันจะได้มันจะมีอารมณ์ ความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้น สารชนิดนี้มันก็จะหลั่งออกมาเหมือนกัน เขาจะสัมผัสได้ว่าเวลาที่เขาให้อะ สิ่งที่เขาได้รับมามันคืออะไร มันเป็นเสี้ยวหนึ่งของความรักเล็ก ๆ นั่นแหละ ใช่ เขาจะรับรู้ได้เอง ถ้าถามว่าเห็นอะไรไหมก็คือมัน เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ แม้จะเพียงเล็กน้อย แต่ว่า เขามาเพราะว่าเขาอยากมา อันนี้คือเป็นกลุ่มเป็นตัวแทนกลุ่มเนี่ยค่ะ ที่เขามาที่นี่เพราะว่าเขาอยากมาเป็นส่วนหนึ่ง ใช่ ถึงว่าใช่ใช่ค่ะใช่เขาเลือกที่จะมาแล้ว แล้วทีนี้พอเวลาที่เขาได้มาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย เราก็จะเห็นว่าเด็กเขาก็จะมีความสุขกับ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาทำอย่างวันนี้ที่เขามาซุ้มนี้ใช่ไหมคะก็จะมาช่วยทำกับข้าวทำอาหาร ถึงแม้มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆน่ะค่ะเขาก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทำอยู่ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาได้ใช้อยู่กับเพื่อนแล้วก็ได้ทำบางอย่าง ด้วยกันค่ะ
คือรอบแรกมันก็จะเหนื่อยๆหน่อยอะค่ะ แต่ว่าพอนานๆแล้วมันแบบมันทำด้วยใจจริงๆค่ะ มันต้องลองมาเองค่ะมันพวกนี้อธิบายไม่ออกอะค่ะ มันอธิบายไม่ได้เลยค่ะ
ก็สนุกดีนะคะที่มาช่วยทำอย่างเงี้ย เพราะอยู่บ้านไปก็ไม่มีอะไรทำค่ะ
เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบ กับเธอ ชีวิตฉันจึงได้
ก็พูดของเรื่องของเด็กที่มาวันนี้ก่อนนะครับก็ คือบอกได้เลยว่าคนละพฤติกรรมกับอยู่ที่โรงเรียนเลยนะครับ บางคนไม่คิดว่าเขาจะ ขยันขันแข็งขนาดนี้ อยู่ที่โรงเรียนเขาจะเป็นเด็กแบบเล่นตามภาษาเด็กกับเพื่อนไม่ไม่มีมุมที่แบบ ขยันขันแข็งใช้อะไรง่ายๆนะครับวันนี้เขาแสดงให้เห็นว่าเขามาด้วยใจจริงๆนะครับ แสดงว่าเขามาเพราะเขารัก <coughs> รักในหลาย ๆ อย่าง นะครับเขาผมมองว่าเขาซาบซึ้ง เขาซาบซึ้งกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเขาในโลกใบใหม่ที่แห่งนี้ที่สนามหลวงนี้นะครับ ซึ่งเขา ผมถามเขาเมื่อเช้าว่ามีใครเคยมาไหมเขาบอกว่าไม่มีใครเคยมานี่ก็หลาย ๆ คนก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาสนามหลวง แล้วก็ได้บรรยากาศแบบนี้ ผมว่าน่าจะเป็นความทรงจำที่ดีของเขาไปอีก ชั่วชีวิตนะครับ
เปลี่ยนแปลงตัวเราค่ะ จากเคยไม่เคยทำอะไรเลย กลับมาทำที่เนี่ยค่ะ
จากที่บ้านมาอยู่ที่นี่มันมีความรู้สึกแตกต่างกันมากเลยค่ะ จากที่บ้านไม่ต้องทำอะไรวันๆก็แบบ เที่ยวเล่นไปเท่านั้นนะคะแต่พอมาอยู่ที่นี่แล้วความรู้สึกมันเปลี่ยนค่ะ เราไม่น่าเอาเวลาว่างๆของเรามาทำอะไรแบบนั้นเลยค่ะเราแบบน่าจะมาที่นี่ตั้งแต่วันนั้นแล้วเที่ยวนั้นแล้วค่ะ
คือโลกของเราอ่ะมันกว้างมาก มันไม่ได้มีแค่ในห้องเรียนอย่างเดียว เด็กจะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วก็ชีวิตจริงของเขาด้วย ทีนี้พอเวลาที่ มีโอกาสอะไรแบบเนี้ย ก็อยากจะเปิดโอกาสให้กับเด็กๆทั้งหลายเหมือนกัน แล้วก็อยากจะฝากถึงผู้ใหญ่หลายๆท่าน แล้วก็คุณครูหลายๆคนด้วย ว่าเพราะว่าทุกวันเนี้ยเราจะได้ยินข่าวอะไรหลายอย่างมากๆ เกี่ยวกับวงการการศึกษา ซึ่ง มันฉุดลงมาอย่างที่เราเคยได้ยินใช่ ใช่คือมัน มันเหมือนจะเป็นจุดจุดจบของประเทศแล้วถ้าเราไม่พัฒนาการศึกษาของเรา ทีนี้เวลาที่เราพาเด็กมาหรือว่าทำให้เด็กเขาได้เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแบบเนี้ยมันจะยั่งยืนกว่าเวลาที่เราสอนโดยใช้หนังสือ ดังนั้นก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ให้โอกาสกับเด็กให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ได้สัมผัสประสบการณ์ชีวิตจริง
ณที่แห่งนี้นะครับเป็นห้องเรียนพิเศษ นะครับ เป็นห้องเรียนพิเศษสำหรับ ครูและนักเรียนที่มาในวันนี้ ซึ่งหาโอกาสเปิดห้องเรียนนี้ อีกครั้งหนึ่งได้ยากมากนะครับ ก็อยากจะให้เรียนรู้วิชาการใช้ชีวิตในวันนี้ห้องเรียนนี้พิเศษห้องนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เก็บเกี่ยวความสุขนะครับ ความรู้นะครับ ความประทับใจนะครับ และความซาบซึ้งที่มีในวันนี้ให้มากๆนะครับ แล้วก็อยากจะฝากถึง ครูท่านอื่นๆหรือว่านักเรียนคนอื่นที่ได้ดูรายการนี้นะครับ ว่ามาที่นี่นะครับ มีอะไรให้ได้เรียนรู้อีกเยอะ แล้วก็ เป็นประสบการณ์ใหม่และ เป็นประสบการณ์เพียงครั้งเดียว ทำได้จริงอีกครั้งแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะผมว่า หาโอกาสอย่างนี้คงยงยากนะครับ
คนที่มาที่นี่วันนี้ทุกคนนะคะ เราต่างก็มีความรักให้กัน แล้วก็ อย่างหนึ่งที่ทุกคนมีให้ความรักมีความรักให้กับ ให้เหมือนกันทุกคนก็คือให้กับพระองค์ท่าน ใช่อันนี้คือเป้าหมายหลักเลยที่ทุกคนมาที่นี่ แล้วเราก็ต่างรู้กันดีว่าเราก็รักพระองค์ท่านเหมือนกัน แล้วก็ที่มาวันนี้ก็เพื่อมาแสดงความรักพระองค์ท่านนั่นเองค่ะ
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอว่ารักคืออะไร